สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้เทเลอร์ ก็สตาร์ทไม่ติดครับ กระตุกก็ไม่ติดครับ ตุกแล้ว ตุกเป็นพันรอบ ไม่ติดเลย สตาร์ทก็ไม่ติด เซ็งชิบหายเลยว่าจะไปเอาน้ำ อ่ะ มันกระตุกมาแล้ว เดี๋ยวค่อยทำ โอ้บาดอันตรายเลยวะตกสางมันนั่น อ่ะอยู่กับจานเท่ครับ เก็บมุมทางนี้แล้ว โอ้ ฝีมือไม่เป็นสองรองใครครับ ไม่เป็นที่สองรองใคร รีด แต่งคูสะครับ มาได้มาเซ็กได้อยู่มั้ง เซ็กมาแล้ว ได้คนละ20เที่ยวยังวะ เดี๋ยวถือกระจกเขา โอ้ จาน เออ <laughs> โคกมากเลย <laughs> โอ้ สุดมือเลยครับ แล้วก็ อยู่บ่ครับ คันเร่งอิหยัง อ๋อ ให้ไปรับ อยู่หม่องใด เออ อยู่หม่องใด หม่องใดล่ะ อ๋อ สาย 11 ใต้ อ๋อ อ๋อ เออ แค่นี้แหละ เข้าไปได้บ่ มันมี 10 ล้อแล่นอยู่บ่ อ๋อ ครับ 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 เออ ครับ ครับ ได้เข้าไป โอ้เดี๋ยวไปรับตะตุงกันครับตะตุงขับวิบากสายคันเร่งขาดว่างั้น ตายแล้ว เอาอย่างสิเหรอเด้อเดี๋ยวมา มีงานด่วนครับ ไปรับตะตุงกันครับ โอ้ อะ สรุปว่า เราก็กลับบ่อเหมือนเดิมครับ <laughs> สายขี่รถไปออกไปรับ กลับบ่อคืนครับ ไม่เป็นไร ตะตุงนี่สุดได้ปะ อุตส่าห์ขี่ออกไปรับอย่างกู้ โอ้เสียอิว ไป โอ้ยบาสทำทางทั้งวันเลยครับ6 ล้อต้องวิ่งสบายเป็นวะ ทำทั้งวันเลย ทางเนี่ย โอ้คุณ วาตะเกียดเดือวะ ทางไม่เป็นหลุมก็ทำให้เป็นหลุมได้ครับ หยอกหยอก <laughs> เดี๋ยวเราต้องลากเทรลเลอร์ไปไว้ที่เดิมครับ ตอนนี้กระตุกก็ไม่ติด สตาร์ทก็ไม่ติด ไฟก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้เป็นไรครับ น้ำมันก็มีนะ น้ำมันก็ดูแล้วมันมีอยู่ ปกตินี่กระตุก ถ้าสตาร์ทไม่ติดนี่กระตุกก็ติดนะ FC แต่นี้ก็ซื่อๆครับ เฉยๆครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จอดนี่แหละ บาด ลากกลับมาขึ้นไป ลากกลับมาขึ้น ขาหน้าก็บ่เอาขึ้น <laughs> มึงมันเหยียบเอา เออ ผ่านหน้าแม่ลูกพี่ <laughs> มึงมันลากไปคักลากไปเนี่ย โอ้ย บ่ เดี๋ยวหักดิ ก็คนนี้ก็ผ่านหน้าอะไรตัว บ่ได้บ่ ฮะ บ่มีแฮงบ่
ไปรถคันน้อย
เออ ไป อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวลากรถก่อน